ร้านอาหารเกาหลีเครื่องเคียงไม่อั้น มีคนย่างให้กิน เมนูหลากหลายราคาก็โอเคค่ะ วันนี้มารีวิวร้าน SSAMTHING TOGETHER สาขา Mega Bangna ค่ะ ร้านที่มีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เราชวนเพื่อนมาด้วยกันได้บ่อยๆ ไม่เบื่อเลยค่ะ เพราะว่าเมนูหลากหลายเด็กๆชอบ มีโปรมาใหม่ทุกเดือนด้วยค่ะ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
Am I too skinny
มีเป็นเซตๆด้วย
These chopsticks feel a bit heavy. Chopsticks are supposed to be light.
ยำผักนี่อร่อยเนาะ เครื่องเคียงเขาอร่อย นี่แม่กินกิมจิไปกี่ แม่กินกิมจิไปกี่ถ้วย
สองถ้วย อันนี้เหมือนยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ที่สำคัญมีน้องๆพนักงานช่วยย่างให้ค่ะ ถ้ามีเด็กๆมาด้วยหลายๆคนน่ะ ถ้าเรายังต้องมาย่างให้เขาอยู่มันก็ร้อนมันก็กลัวอันตรายด้วยใช่ไหมคะ ถ้ามีพนักงานช่วยย่างให้เนี่ยสบายเลยกินได้ฟินกันทั้งครอบครัว
ว้าว ดูเด็กๆมองกันสิ ว้าว บิมบับ ว้าว ดูแม่กินเซ็ตค่ะ นี่ก็ของในเซ็ต359เนาะ ปรุงมาเสร็จน่าจะเผ็ดนะคะเนี่ย อ๋อ มีชีสแยกด้วยแม่ โอ้แม่ดูดิ
ไม่กินจริงด้วย น้องบอกไม่กินไม่กินจริงด้วย
เมฆ อันนี้หมูอันนี้เนื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวลองซี่โครงหมักกระเทียม
ว้าว แม่แม่พ่อพ่อเด็กๆซี่โครงมันมีกระดูกด้วยไหมคะ
ค่ะเขาล้อมมาแล้ว
มันจะเป็นเหมือนแบบติดเอ็นนะครับติดเอ็น
กึบกับใช่ไหมคะอ๋อ ถ้าเป็นกึบกับก็แลน่าโอเคนะ
ไม่รู้จะชวนกันกินอะไรก็มา SSAMTHING TOGETHER ค่ะ
ใครกินเยอะ คนนู้นกินเยอะ มิ้นมิ้นกินไม่หมด
สั่งข้าวไปหรือเปล่า สั่งข้าวไปไหม
เดือนนี้มีโปรซื้อ 699 แลกซื้อแซลมอน 149 ชุดนี้คือแบบดีค่ะ แซลมอนดีอร่อยมาก คุ้มมาก